เกลียดสิ่งไหนได้สิ่งนั้น คงเคยได้ยินกันนะคะ จริงๆค่ะ มันคือเรื่องจริง มันคือกฎของจักรวาล ที่เราจะได้ในสิ่งที่เราคิดถึงเสมอๆ เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงไม่คิดถึงสิ่งที่เราต้องการล่ะ ทำไมเราไม่คิดถึงสิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราปรารถนา การปรับ mindset ก็คือการไปโฟกัสสิ่งที่เราอยากได้ แทนที่เราจะไปโฟกัสกับสิ่งที่เราไม่ต้องการ ผู้คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะใช้กฎนี้ค่ะ หรือเรียกอีกอย่างว่ากฎแรงดึงดูด ตัวเนี้ยเขาอธิบายว่า ความคิดของเรามันมีคลื่นความถี่ค่ะ และคลื่นความถี่เนี้ยมันจะดึงดูดสิ่งที่มีคลื่นความถี่เดียวกัน เมื่อไรที่เราไปคิดถึงสิ่งที่เราไม่อยากได้ด้วยความถี่นั้นๆ มันก็จะไปดึงดูดความถี่นั้นๆมาหาเรา แต่เราต้องปรับความถี่ของเราไปหาสิ่งที่เราต้องการสิคะ เราคิดถึงเขาบ่อยๆ คิดถึงบ้านที่เราอยากได้ คิดถึงรถที่เราอยากมี คิดถึงแล้วก็จินตนาการถึงว่าเราได้มาแล้ว แล้วสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเราจริงๆ มันจะมีวิธีและหนทางในการนำพาสิ่งนั้นๆมาหาเรา มันจะมีวิธีและวิถีทางนำพาเราไปหาสิ่งนั้นเช่นกัน เพราะฉะนั้น หันมาโฟกัสกับเป้าหมายนะคะ หันมาโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการ คิดถึงแต่สิ่งที่เราต้องการ เมื่อใดที่เราโฟกัสกับเป้าหมายเราชัดเจนมากเท่าไหร่ อุปสรรครอบๆข้างมันจะเบาบางและจางลง แต่ถ้าไปโฟกัสกับอุปสรรค เราจะมองไม่เห็นเป้าหมายของเราเลย มันบางลง มันจางลง แล้วมันก็ไกลขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอยากให้หันกลับมาแล้วโฟกัสกับเป้าหมายนะคะ อุปสรรคมันมีอยู่แล้วค่ะ กับทุกๆสิ่ง แต่ถ้าเราไปโฟกัสมันมากๆ มันก็จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นโฟกัสกับเป้าหมายกันนะคะ